รถสภาพสวยหรูหราดูดีเครื่องแรงขับดีมาก ๆ เลยค่ะ Honda Accord สองจุดสี่ L เกียร์ออโต้ vtec ปี สองพันห้า ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาท ส่งเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทนะคะขอคนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
สวยมากๆ สภาพดีมากๆเลยนะคะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ค่ะ เครื่องแรงขับดีมากๆเลยนะคะ เครื่องยนต์ vtec ค่ะคันนี้ ภายในค่ะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมนะคะ ปรับไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อก ลายไม้รอบคัน กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แอร์แบ็กพวงมาลัย multifunction ค่ะ กุญแจรีโมทนะคะ แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ หรูหราดูดีราคาไม่แพงจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เริ่มต้นดาวน์อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ส่งเดือนละ ห้าพัน กว่าบาทค่ะ คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะหรูหราดูดีราคาไม่แพงซื้อสดก็ได้นะ เล่มทะเบียนเราพร้อมโอนค่ะ สภาพดีค่ะคันนี้ น่าใช้ค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถขับดีค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบขับดีสุดๆเลยค่ะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าอีกต่างหากนะคะ เป็นตัวท็อปของเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ เครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เบนซินค่ะ ยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมียไซนำหน้า S I A M P หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ค่ะสำหรับรถคันนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ